นะครับใครที่กำลังมองหานะคตัวใต้เคมลี่2 5งจุดห้าไฮบิดพรีเมียมซันลูกนะครับปี2 0 1 9ตัวท็อปสุดนะครับสีขาวบุกสวยๆแบบนี้นะไม่หนึ่งแสนกลางๆนะครับคันนี้สีขาวสวยมากจริงนะนะครับสมกการรอคอยนะครับที่ใครหายากนะครับนะที่ทอโต้มีแล้วนะครับบอกผู้หน้าปอไฟฟ้าวงมาลัยโฟร,โโโฟรมัลติฟังชั่นฟุ้คอนโทรลแพทเทิร์นชิปนะครับภายในออปชั่นเยอะมากระบบปลอดภัยนะครับระบบป้องกันความปลอดภัยนะครับ ดีมากนะครับมีซันรูฟให้เรียบร้อยนะครับบอกปรับไฟฟ้าทั้งหมด4ที่นั่งเลยนะครับใครสนใจดูคลิปนี้จบนะครับรถยังว่างอยู่ตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับจทอโต้นะวันนี้ผมมีรถแล้วที่ใครหลายคนกําลังหานะครับนี่บอกว่าหายากนะครับตอนนี้ที่ทอโต้เรามีเข้ามาแล้วนะครับนะที่อื่นบอกว่าหายากที่เรามีหาให้แน่นอน นะครับสำหรับ toyota camry 2.5ห้ไฮบริดพรีเมียมซันลูนะครับตัวท็อปสุดปี2019นะครับตัวโฉมหน้านะออนเนลแบบนี้นะครับรายลาไดเขียนออปชั่นถึงว่าเยอะมากนะเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับร้างคาไม่ถึงล้านนะครับที่ทอโต้มีมาให้แล้วนะฮะใครสนใจกำลังมองหานะติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยดูคลิปนี้จบหรือว่าเดินดูไม่จบนะครับ ติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับ0ูนย์3 8 8 6 4ใจ่ายทอตรลีบโทรมาได้เลยรถยังว่างอยู่นะอาจจะอยู่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับคันนี้นะนะครับลายละเอียดมีอะไรบ้างสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะครับนะรถหรูหราอลังการนะครับนําเหมาะกับบ้านคุณทุกทท่านนะครับที่นะครับแฟนคลับแคมรี่นะครับมาลายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับเรื่องมาที่ตัวด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวตัวด้านหน้าตัวเป็นตัวโฉบไม่น่าเชืนะครับตัวโฉบแบบหน้าออเดียที่เขาเรียกกันหน้าออเดีย นะครับดูด้านหน้านะครับสีขาวฝากระโปรงใหญ่ๆญ่สันเหลี่ยมเงาวับแบบนี้นะครับนะตัวไฟหน้าจะเป็นตัวโบรเตเตอร์นะครับมีไฟเดย์ไทม์นะไฟเดย์ไทม์ไลท์นะครับแล้วก็ตัวโลโก้นะครับเป็นตัวโลโก้นะโบริตแล้วก็มีตัวสีฟ้านะครับก็คือเป็นตัวไฮบริดนะครับแล้วก็เดินเส้นด้วยโครเมียมรอบนอกเลยนะครับแล้วแล้วก็ตัว จังหรือว่าสเกิร์ตด้านหน้านะครับก็มีไฟจัดบอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะก็จะเป็นสีเทาเงาแบบนี้นะครับนะแบบนี้เลยนะเป็นสีเทาเงาเงาแบบนี้นะครับนะไฟหน้าจะมีไฟหน้าเป็นนะโปรเตอร์แล้วเป็น LED เป็นเดียมนะครับนะสวยๆโดยฝากระโปรงเงาวับเลยนะครับนะบนะสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะเป็นสันเป็นเหลี่ยมเลยนะในส่วนของตัวล้อนะครับมาโดยโครงสร้างด้านล้อ นะครับในส่วนของตัวล้อเป็นล้อแมกอลอยนะครับเดิมโรงงานเลยนะนะเป็นแมกอลอยเดิมโรงงานยางปี2020นะขอบ17เนะเป็นยางดันหลอกด้วยนะโครงสร้างนะสวยนะเดี๋ยวดูด้านข้างนิดหนึ่งย้ายสายดูด้านข้างนิดหนึ่งนะเป็นดิสทั้ง4ล้อเลยนะเป็น,นดิสเบรทั้ง4ี่ล้อนะครับนะสวยมากนะสะท้อนแสงที่ขาวจ้วนะครับขาวจ้วเลย ในส่วนของตัวกระจกนะก็เป็นตัวกระจกพับไฟฟ้าบวกไฟเดียวด้วยนะมีตัวเซ็นเซอร์นะฮะมุมกลับให้นะครับระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับสําหรับแคมรี่นะตัวท็อปสุดพรีเมียมนะกระจกก็ได้เป็นกระจกแคดเดิมทุกบานนะครับคันนี้มีซันรูฟนะนะครับนะแล้วก็ตัวนะที่เปิดก็เป็นนะมเนี่ยโครเมียมสวยแบบนี้เลยอ่านะเดี๋ยวดูฝันน่งนี้นะเปิดเข้ามาเป็นภายในะนะนะเป็นสีดํานะครับนะเปิดเข้ามาภายในเป็นสีดํานะครับแล้วก็บาอฝักโคนขับนนะทั้งสองเบาะ คู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับบอกคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งคู่เบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับหรูหราเนะคู่บ้านคุณทุกท่านนะครับตัวอ่าดูตัวน็อตก่อนไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะนะตัวลงตัวน็อตเสาบงเสาบีนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับอยู่ครบตัวแผ่นโพงแผ่นเพดนะครับนะบออนะครับอยู่ครบเลยนีรอยซีนยางต่างๆรอยเม็ดอาร์ตรอยเอ็อาร์เดิมลงมาเลยนะนะครับ นะเป็นรถหน่วยงานรถผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะครับด้านหน้านะเป็นสีลายไม้สีขาวนะสวยๆแบบนี้เลยนะมีไฟสองสว่างเป็นเส้นสีเงินแบบนี้ให้ด้วยออกฟ้านะครับสวยมากคอนโซลด้านหน้าสวยนะครับคอนโซลตรงกลางก็สวยนะครับดูคอนโซลตรงกลางนะสวยเลยนะครับนะมีสันลู้ให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดฝั่งโน้นกันอ่าเข้าๆประมาณนี้อ่ามีแผ่นเพดให้ด้วยนะแผ่นกันรอยนะเคมรี่ นะครับสีขาวส,สวยๆเนะดี๋ยวดูด้านหลังนะออปชันตัวพรีเมียมนะครับจะแตกต่างจากตัวธรรมดานะหรือว่าตัวอื่นนะบ้านครบนะมีบ้านครบเลยนะครับมีบ้านให้ครบเลยนะครับบ้านครบนะครับแล้วก็ตัวเสาบีจะให้ดูตัวน้องตัวน็อตน,น,นะไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังนะในเนฟ้าที่สมบูรณ์นะครับนะบนะบเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำสวยๆนี้อ่ะ นะครับอย่างที room, bathroom, ่บอกนะตัวพรีเม anyway. ียมนะจะไม่เหมือนกับตัวอื่นเลยนะตัวพรีเมียมก็จะมีนี่นะครับนะเบาะด้านหลังปรับไฟฟ้าได้นะครับนะนะเล่นได้หมดเลยทั้งเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับจากด้านหลังนะครับเปลี่ยนตัวแชนแนลเปลี่ยนโหมดนะครับโอ้โหแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้นะครับนะมีชิ้นชาร์จให้นะฮะครบเลยนะมองจากด้านหลังก็มีซันรูฟโอ้โหสวยนะมาด้านหลังไฟฟ้านะครับครบเลยนะครบเลยนี่ ที่วางแก้วน้วางแก้วน้าที่พักแขนนะครับยานะที่ปรับไฟฟ้าเบาะด้านหลังหัวพบนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยเป็น LED นะครับไฟไท้าย LED ดีสวยสวยทั้งหมดเลยนะสวยสวยแบบนี้เลยนะมีเซ็นเซอร์หลังให้สจุดเซนเซอร์หน้าให้2จุดนะครับนะแล้วก็ไฟเด้ทีมหลังอีก2จุดนะครับสวยมากนะสีขาวมุกนะมาถึงล้างตั้งขายได้เลยนะตัวนะออนนิวนะครับเคมรี่แบบนี้นะตัวออนนิวจะเป็นตัวเคมรี่นะตัวโลโก้แบบนี้อาจจะเปิดจัก นี่เปิดเด้งเลยนะเปิดกดทีเดียวเด้งเลยเปิดจากไี่หมวกก็ได้นะนะครับล็อกรถนะรปลดโลว์รถเปิดปว่าได้ยด้านหลังแล้วกันสัญญาณแจ้งเตือนนะครับอาดูตัวโครงสร้างด้านข้างนะยังเดินเข้าบ้านสมบูรณ์ตัวรางรางลงรางน้ำนะรางน้ําเดิมเลยนะฝากระโปรงก็ได้ฝากระโปรงหลังแท้เดิมนะครับไฟเบรกดูให้สามนะครับแล้วก็นะมาดูยางอะลงยางอะไหล่นะครับตัวโครงถังด้านหลังกันนะยางอะไหล่ตัวแม่ลงแม่แรงก็ยังอยู่ครบนะครับตัวยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบ นะครับหนาะตัวโครงสร้างด้านในหนานะรอยซีนนะครับเดิมเลยนะเดิมโรงงานสียังสวยๆอยู่เลยนะนะครับไม่มีที่ความจมน้ําแน่นอนนะครับไม่มีชนจากด้านท้ายแน่นอนแล้วประกันโครงสร้างเลยนะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับมีกล้องมองหลังเดิมโรงงานให้ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนะฮาดูไฟท้ายนาะสวยๆ,ๆแบบนี้เลยนะนี้ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับนะนะสตาร์ทสวยกว่านี้เลย นะ้าสตาร์สวยว่าน,นี้อีกสองเท่านะเดี๋ยวดูด้านหลังมานะฝั่งนี้นะครับนั่งด้านหลังเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ให้ด้วยนะเดี๋ยวสตาร์เดี๋ยวไปนั่งด้านหลังกันนะโอ้โหพอเป็นไงปุ๊บพวงมาลัยนี่เลื่อนอัตโนมัติเลยนี่ผมสตาร์แล้วนะนะครับนี่ผมสตาร์แล้วนะนะครับเนะี่ยสองจุดห้าไฮบริดพรีเมียมนี่แบบท็อปสุดนะครับ มายแสนกลางาเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังให้ไปนั่งด้านหลังนครับนั่งด้านหลังโอ,โอ้โหเป็นไงนะครับนะเปิดปรับไฟฟ้าได้นะเบารับได้ซ้ายขวาเลยนั่งหลังนะนี่ผมกดของผมอยู่นี่เลื่อนด้านหลังมาได้เอ็นมาด้านหน้าเอ็นด้อยหลังได้นะครับนะครบเลยนะดูด้านหน้า อ๋อเปิดปิดม่านด้านหลังได้นะตรงนี้เปิดปิดม่านด้านหลังได้นะครับแล้วก็นะมีแอร์ด้านหลังนะมีซันรูฟด้านบนโอ้โหครบเลยนะครบจริงๆหรูหราังการเลยนะนะดูเสาบีตัวนงตัวนอ็ตวนอตไม่มีถอดเลยนะครับนะสวยมากจริงนะนี่แหละนะครับตัวพเมียมนะที่ใครหลายคนบอกว่าหายากนะที่ชอโตเราหาได้นะครับนะขอแค่คุณนะลูกค้าหามา อยากอยากให้เราหามานะมีแน่นอนนะครับนะอยากได้มีแน่นอนนะครับนะตัวเซตนะฮะเซตบอกนะครับนะไฟฟ้าระบบไฟฟ้าระบบนะเซตได้นะครับได้ทั้งสองโหมดเลยนะได้ทั้งสองชุดเลยแล้วก็กระจกนะครับนะทั้ง4บานนะขึ้นลงออโต้นะครับกดขึ้นลงออโต้เลยปรับองศากระจกได้นะครับเบาะผู้น้าปรับไฟฟ้าคือปรับไฟฟ้าได้ทั้งสที่นั่งเลยแลวกัน นะครับตัวเสาบีฝั่งคนขับนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตัวชุดสีนะครับไม่มีถอดไม่มีแก่เลยตัวน็อตเดิมทั้งหมดนะครับอ้าเดี๋ยวมาขึ้นรถกันนะนะครับเมื่อกี้อย่างที่ผมสตาร์ทเดี๋ยวผมให้ดูวงมาลัยใหม่รอบนี่เลื่อนเองเลยนะเดี๋ยวสตาร์ทใหม่นี่เป็นไงวงมาลัยเขาจะเลื่อนเข้าอัตโนมัติเลยเลื่อนขึ้นเก็บเลื่อนเข้าออกอัตโนมัติ นะพวงมาลัยโฟร์มันต์ฟังก์ชันนะครับคูดคอนโทรลนะมีแพทเทิร์นชิฟให้นี่แพทเทิร์นชิฟซ้ายขวาเลยนะนี่สตาร์ทแล้วนะครับงาสองจุดห้าไฮบริดพรีเมียมไม่หนึ่งแสนห้าหมื่นะ 150, นะครับงานเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปดกิโลนะครับรถเพิ่งเข้ามาน้ํามันเกือบเต็มถังนะดูนะครับนะแล้วก็นี่ตัวเนะครื่องยนต์นะตัวแบตเตอรี่นะครับนะตัวนี้ก็ใช้ได้ยันปีสองพันยี่สิบเก้าเลยนะนะครับใช้ได้ยันปีปี2024นะปีนี้ก็ใช้ได้ปีสองพนยี่สิบเลย ใช้ยัได้ยันปี2029เลยนะตัวแบตเตอรี่นะครับนะแล้วก็เครื่องเล่นนะครับเป็นตัว JBL ด้วยนะเครื่องเสียงแล้วกันนะตัวลำโพงลำโพงเป็น JBL โหตึ้บขนาดไหนนะฮะนะเดี๋ยวเปิดแอร์แป๊บนึงนะเปิดแอร์แป๊บนึงนะครับแล้วก็สามารถกดอาเขาเรียกอะไรสัมผัสสัมผัสได้เลยนะกดสัมผัสได้เลยนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จให้มี นะฮะพอเวอร์เรชนะครับแล้วก็อ่า USB AUX นะครับไวร์เลสชาร์จนะวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด eco นะโหมด normal โหมด sport นะพอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตก็สามารถเล่นกับแพดเดิลชิพได้สบายเลยนะครับสะดวกสบายแล้วก็โหมด EV mode นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับนะแล้วก็มีที่ปรับลมใต้เบาะด้วยนะทั้งด้านหลังทั้งใต้เบาะเลยทั้งซ้ายขวานะเบาะ ทั้งสองเบาะด้านหน้านะครับปรับลมใต้เบาะได้นะครับแล้วก็นี่นี่เปิดซันรูฟนะครับเปิดอัตโนมัติได้เลยโอ้โหครบเลยนะนะครับนี่กปิดปิดได้โอ้โหครบเลยนะนะครับตัวพรีเมียมซันรูฟนี่นะครับเปิดปิดได้นะครับตัวฟงตัวไฟก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นะตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินี่มีไฟสองสว่างให้ด้วยพอเปิดกระจกนะดูออปชันโอ้โหออปชันเยอะมากนะครับออปชันเยอะมากนะครับนะรับสายวางสายนะครับนะมีนอกออกการออกนอกเลนนะฮะล็อกความเร็วนะครับนะมีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับวัดระยะนะครับที่พวงมาลัยคันนี้ครบเลยนะครับมีที่เปิดนะท่าน้ำมันนะที่เติมน้ํามันที่เปิดฝาท้ายในการเลื่อนถ่ายนะครับนะครบเลยนะเป็นปุ่ม พุชสตาร์ทให้เรียบร้อยนะครับคอนโซลตรงกลางถือว่าหรูหราอลังการเลยนะคอนโซลตรงกลางถือว่าหรูหราอลังการเลยนะนะแอร์เป็นออโต้ครับนะแอร์เป็นออโต้ดูโอโซนนะครับนี่ผมเปิดแอร์แล้วนะสามารถปรับโหมดได้ว่านะฝั่งคนขับจะเอาร้อนหรือเย็นขนาดไหนก็ปรับได้นะทั้ง3โซนเลยนะสามโซนก็ปรับได้โซนด้านหลังก็ปรับได้นะครับเพราะว่ามีตัวควบคุมอยู่ด้านหลังนี่นะสำหรับตัวพรีเมียม นะครับมีที่ปรับเปาะได้นะประมาณนี้ประมาณนี้นะถือว่าโอ้หหรูหรลา,ลากากเลยนะคันนี้ไม่แสนห้านะนะครับคันนี้ไม่แสนห้าโอ้โหมโีโหมดเซฟตี้ให้ด้วยนะถือว่าแคมรี่เนี่ยนะครับเป็นโหมดแบบว่าเป็นรถที่นะครับความปลอดภัยสูงมากนะครับนะรถที่ นะความปลอดภัยสูงจริงๆนะมีการออกนอกเลนนะครับมีแบบว่าพอรถจะออกนอกเลนนี่มีการดึงพวงมาลัยกลับด้วยนะครับมีโหมดสามารถการลดออกนอกเลนนะครับระบบความปลอดภัยของ Hy บ r i ดนะแคมรี่ไฮบริดพรีเมียมตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะห้องเครื่องนะครับของตัวเจ้าแคมรี่ไฮบริดพรีเมียมนะครับปีสองพสิบเเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องว่านะครับเป็นยังไงสะอาดมากแค่ไหนนี่ครับตัวดึงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องนะเดี๋ยวมาดูกระบอกชงกระบอกชกนะครับว่าในส่วนของตัวห้องเครื่องเป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะดูว่าห้องเครื่องสะอาดส,าดสาดนะอ้านแค่ไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับนะอ่ะดูตัวกระบอกชงกระบอกโชกใช้งานได้ปกติเลยนะครับสมบูรณ์ทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับนะในตัวของฝากระโปรงก็อยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะตัวน็อตฝั่งขวานะครับแก้มรถไม่มีขยับเลยนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะนะรับคงด้านแก้มขวาของตัวรถ นะครับอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะเบ้าชงเบ้าชกนะครับตัวนงตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับมีรอยมาร์กรอยแต้มสีที่หัวน็อตนะครับถือว่าสภาพเดิมสวยๆนะครับเนี่ยตัวนงตัวน็อตไม่มีถอดเลยห้องเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันรั่วน้ำมันซึมน้ำมันไหลเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดมากนะครับนะเดิมๆเลยนะมาดูฝั่งซ้ายนะครับของตัวรถบ้างนะครับนะตัวบงเบ้าชงเบ้าโชกนะตัวน็อตนะครับมีรอยแต้มสีนะเดิมๆไม่มีรอยถอดรอยแกะเลยนะครับ หน้าฝากระโปรงนะโค้งด้านซ้ายนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเหมือนกันนะครับด้านในนะฮะด้านหลังห้องเครื่องก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับหนะ้ห้องเครื่องอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งด้านข้างนิดหนึง่งนะครับนี่ครับห้องเครื่องแบบเดิมๆแห้งๆเลยนะครับนะเดิมๆเลยไม่มีถอดไม่มีแกะเลยประมาณน,นี้นะดูฮนะนี่ครับนะสำหรับ โ o y ยต้าแนะแคมรี่สองจุดห้าไฮบริดพีเมี่ยมสันลูฟปี2องพตัวท็อปสุดสีขาวแนะบสีขาวคันนี้ไม้หนึ่งแสนาหมื่นเะจ็ดันโลค่าตัวอยู่ที่9 5 9าแสบาทนะซื้อสดหรือจัดไฟแนน์ได้หมดเลยนะครับประมาณนี้นะใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามแปดหกสี่จ่ายทอโต้แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับนะสําหรับวันนี้ผมจ่าทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจ